รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อืม มันหน่อยส่งรูปมาเลย สวยเวอร์มันหน่อยสวยที่สุด แม่ส่งอะไรมาเนี่ย ไม่เห็นจะสวยเลยกระเป๋าใบใหม่แม่เนี่ย ไม่สวยเลยจ้า ส่งผิด กระเป๋าแม่ไม่สวยแต่มะนอยสวยมะนอยมะนอย แมวพิมพ์ อ้าว มะนอยอ่านไม่ตอบแล้วว่า มะนอยงอนแน่เลย
สุภาษิตคำปัง ๆ คำดังอินเทรนด์
กระตึงเป็นไรคะเนี่ย
ค่ะ ก็ตึงโดนเพื่อนงอนค่ะอาจารย์หนูเผลอพิมพ์ผิดแชทไปนิดเดียวเองหนูก็แก้ตัวแล้วนะคะว่าแมวพิมพ์แต่เพื่อนไม่เชื่อหนู
โธ่กระตึงคะการจะบอกใครว่าแมวพิมพ์มันเป็นแค่คำแก้ต่างขำๆแมวที่ไหนล่ะคะจะพิมพ์ได้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้กระตึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยอะ
เอ้า
อุ้ยผมไม่ได้พูดนะคะแมวพูดอย่างนี้เชื่อหรือเปล่าคะ
เชื่อค่ะ
เออ
<laughs> ล้อเล่นค่ะใครจะไปเชื่อแมวที่ไหนมันจะพิมพ์ได้ล่ะคะพูดยังไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ดังนั้นคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้คือคำว่าแมวพิมพ์
แมวพิมพ์ และแน่นอนค่ะว่าคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่าแมวพิมพ์ไม่รู้นะคะว่าเด็กๆเขาใช้คำนี้ในลักษณะไหนกันบ้างค่ะ
ละเมอพิมพ์อะไรเงี้ยแบบพิมพ์ไม่เป็นคำเงี้ยครับ
แมวมันพิมพ์ไม่ได้แต่ว่าแบบมีคนพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะ
คือเพื่อนแกล้งแกล้งเพื่อนแกล้งอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าตัวเองพิมพ์แล้วเมื่อคนอื่นมาถามแล้วบอกว่าแมวพิมพ์
คำว่าแมวพิมพ์เป็นการเอาตัวรอดส่วนมากจะเป็นสถานการณ์การใช้สื่อออนไลน์ที่ต้องมีการพิมพ์ข้อความต่างๆลงไปในโลกโซเชียลนะคะแต่เมื่อพิมพ์ความในใจไปแล้วมาคิดได้ทีหลังว่าข้อความนั้นอาจจะแรงไปหรือในอีกกรณีคือใช้เพื่อให้เกิดอารมณ์ขันก็จะใช้คำว่าเมื่อกี้แมวพิมพ์เพื่อปัดความผิดไปแต่ก็เป็นการปัดความผิดแบบติดตลกไม่ได้จริงจังค่ะ
อ๋อหนูว่ามันหน่อยเขาก็รู้เลยค่ะว่าหนูพิมพ์ ลุงเงี้ยบอกว่าคนอื่นพิมพ์ดีกว่า
จะเพื่อนพิมพ์หรือว่าคนอื่นพิมพ์อ่ะก็เป็นการจงใจปัดความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพิมพ์ลงไปเหมือนกันนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดีๆก่อนพิมพ์อะไรลงไปจะดีกว่าค่ะและคำว่าแมวพิมพ์นะคะก็มีสำนวนสุภาษิตไทยที่มีความหมายคล้ายกันอยู่เหมือนกันค่ะหมายถึงการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปหรือว่าปัดความผิดนั่นเองค่ะ
มีด้วยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคำว่าแมวพิมพ์จะตรงกับสุภาษิตคำไหนคะอาจารย์โยก
คำว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลองไงคะ
อ๋อ
เหมือนเราทำความผิดแล้วโทษว่าคนอื่นทำครับ
คือแบบเราทำตัวเองไม่ดีแต่ดันไปโทษอย่างอื่นแทนจะโทษตัวเองครับ
ตัวเองทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะจะโทษคนอื่นไปก่อน
ทำไม่ดีแล้วก็โทษโน่นโทษนี่นะครับ
เราทำอะไรสักอย่างอย่าไปโทษคนอื่นแบบถ้าทำอะไรไม่ดีก็อย่าไปโทษคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองคือการที่ตนเองทำผิดพลาดแต่กลับไปโทษผู้อื่นหรืออย่างอื่นว่าเป็นสาเหตุของความผิดนั้นเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องโดนตำหนิหรือเดือดร้อนค่ะในกรณีแมวพิมพ์จะเป็นการแถแบบโดนจับได้ส่วนรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองอันนี้เป็นการเอาตัวรอดแบบตั้งใจเลยค่ะ
อ๋อ ไม่น่าละค่ะ กระตึกถึงโดนเพื่อนเลิกคบไปหลายคนเลย <laughs> รู้อย่างเงี้ย มาเจออาจารย์หยกก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ผิดเป็นกระตึงไงคะเอ้ยผิดเป็นครูค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่ตูนบอกว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอแต่ทางที่ดีเราก็ไม่ควรจะพิมพ์อะไรที่กระทบใจใครนะคะอย่างนั้นถึงจะดีที่สุดเลยค่ะ
จริงด้วยค่ะอาจารย์โยก
ค่ะและวันนี้เพื่อทำให้โลกโซเชียลเต็มไปด้วยความรู้และความสนุกสนานครูก็มีเกมมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะไปดูภาพปริศนาแล้วทายว่าตรงกับสำนวนสุภาษิตคำว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ
ไม่ยากนะคะคำนี้ ดังนั้นใครที่ทราบคำตอบแล้วก็สามารถส่งกันมาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการเรากันได้เลยค่ะ และใครที่มีสุภาษิตคำปังๆ คำดังอินเทรนด์ใหม่ๆมาแนะนำก็สามารถบอกเรากันมาได้เลยค่ะ แต่วันนี้กระตึงและ
อาจารย์โยก
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอไปง้อมะหน่อยก่อนนะคะ
อุ้ยแต่ถ้าเป็นครูคุณเลิกคบกันนะคะ
อ้าว
<laughs> จริงค่ะ
อ้าว อ้าว